เมื่อวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดอกเตอร์สมเจตรอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมการประชุมเฝ้ารับเสด็จ และการถวายความปลอดภัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องประชุมอาคารสโมสรนายทหาร ค่ายศรีพัชรินทร์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ห้วงระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพลตรีคณทัศน์ชนะการ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้